วันนี้มาเดินงานเทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 ที่นี่เลย จันทบุรี ฮอลล์เซ็นทรัล จันทบุรี แบบนี้ก็เดินสบายนะสิ แอร์ช่ำๆ ไม่ได้เดินงานหนังสือแบบนี้นานมากแล้วนะ ไม่น่าเชื่อ ยุคนี้ยุคออนไลน์ยังมีหนังสือให้อ่านมากมาย ขนาดนี้ น่ารักดีเนาะ หมายถึงหนังสือนะฮะ รูปเล่มสีสันสวยงามน่ารัก โอ้โห หนังสือเต็มฮอลล์ไปหมดเลย ตระการตา เริ่มตรงไหนก่อนดีนี่ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน จิตวิทยารู้ใจคน อ่านแล้วจะรู้ใจเธอไหมนะ คำพูด toxic ฉลาดรอบด้านโดยวิถีสามก๊ก กลุ่มนี้แนวธรรมะ แนวคิดการใช้ชีวิต เลือกไม่ถูก เยอะมากครับ 16 สำนักพิมพ์เชียวนะ ดูแล้วเป็นร้อยบูธเลยนะ โซนนี้แนวศิลปะ จิ๊กซอว์ ภาพเขียนภาพวาด ลายเส้นการ์ตูน โปสการ์ด นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วสินะ เลโก้ ตัวต่อ เด็กๆน่าจะชอบ ไม่น่าเชื่อว่าหนังสือเยอะมากเลยนะ หนอนหนังสือทั้งหลายต้องมาดู โมเดลกระดาษครับ อันนี้การ์ดเกม โอ้โห ลดราคาเยอะมาก เข้าครัวกันไหม How to เมนูสูตรเด็ด คนเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะ นิยาย วรรณกรรม ทุกเพศทุกวัยทุกแนวเลยนะนี่ พอเปิดหนังสือดูแบบนี้เนี่ยความรู้สึกเก่าๆกลับมาเลย กลิ่นกระดาษกลิ่นน้ำหมึก ได้กลิ่นแล้วมันย้อนอดีตได้เลยเนี่ย อันนี้แนววิชาการ ตำรับตำรา ในเวลานอกเวลา เตรียมสอบครูผู้ช่วยนายสิบตำรวจ ข้าราชการท้องถิ่น โอ้ยเยอะมากครับโปสการ์ดครับโอ้โหลายเส้นน่ารักน่ารัก มีแต่หนังสือหนังสือแล้วก็หนังสือ คนสนใจหนังสือเยอะมากนะ เอาจริงๆ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะ ลองหยิบลองจับลองอ่านดูได้ครับ แล้วก็มาสะดุดที่บูธนี้ครับ เป็นงานเขียนงานนิยาย ที่ผมว่าทันสมัยดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่งานเทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 นะคะอยู่ที่บูธ PSG 01 นะคะ หนังสือที่แนะนำที่ทุกคนห้ามพลาดเลยก็คือเล่มเดนดาวเนวดายนะคะ เป็นงานนวนิยาย เป็นเรื่องราวของน้ำแล้วก็วิบวับค่ะ ถ้าใครชอบงานแบบว่า อ่านสนุกขมนิดๆ แนะนำเลยค่ะ ห้ามพลาดลด 10%นะคะที่งานขอบคุณมากค่ะ
คือจะมีเหมือนมีมหรือเป็นคอมเมนต์จากผู้เขียนเนี่ยเป็นคำเท่ๆ อยู่ที่หน้าปกของหนังสือด้วย เท่ดี แล้วเกี่ยวข้องกับน้องหมาน้องแมวนะ ลองเลือกดู เนี่ยตกหลุมรักสักแมว ปะอย่าลืมครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 14 ธันวาคมนี้ เทศกาลหนังสือจันทบุรีครั้งที่ 3 จันทบุรี ฮอลล์ เซ็นทรัล จันทบุรีครับ